สวัสดีสบายดียามเที่ยงจ้าพี่น้อง FC สู่คนช่วงเที่ยงเนาะ คนก็สิได้ได้เด้อพี่น้องเนาะ ไปหาย่างเบิ่งของกินยามเที่ยงหาซื้อข้าวกินตอนเที่ยงเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้อีสังเนาะ ในตอนนี้คนหลายหลาย เต็มโต๊ะแล้วเราจะนั่งโต๊ะไหน สงสัยสิบ่ได้นั่งแล้วแหละ สงสัยสิบ่ได้นั่งแล้วแหละไปหา เบิ่งยำก่อนไปหายายน้อยก่อน ยามเที่ยงก็สิคนประมาณนี้แหละเนาะ เพิ่นมาหาเลยกินข้าวเที่ยงเนาะคือเฮานี่แหละ ทางนี้ก็ดอกไม้ มาหันกับยายน้อยไปหายายน้อย หั่นหอมซอยเพิ่นพี่น้อง เออมาร้านยำคือเก่ามาซอยเพิ่นเจ้เก่าเจ้เก่า เพิ่นขายดีวันอาทิตย์
นั่นน่ะหนูสีแดงนั่นน่ะรถจัดๆนั่นน่ะ เออ
วันอาทิตย์
ก็ตะเกียบใจ
หั่นน้ำหั่นหอมน้ำก็สิให้น้ำ
จ้า
ไป หั่นอยู่บ่กระดำจะหั่น
บ่เอาอยู่
หั่นกระดำบ่หั่นบ่
บ่ ไล่สด ถ้าไล่สดต้องหันหน้ากล้องออกไปข้างนอก
เอาแล้วค่ะสั่งแล้ว
คนจังสิฮู้ว่าอยู่จังใดจังใด แสบตาได้กู
มันจะหั่นเองอย่าพูดว่าแสบเจ้ ฮะมันก็หั่นจะแสบเนี่ย เบิดได้แล้วนี่เบิดได้บ่
เบิดแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้พ่อขายอยู่บ่ได้เนี่ย
พ่อกบไปตรงไว้ พ่อตัว
ดีนะเขาบ่มาว่านนี่มื้อนี้สิเงินคนได้เนาะเออเดี๋ยวก็สิมาแต่เช้า ก่อนเลิกงานก็พุ่นแหละ
เช้านี่คนหลายหลายห่มเฮานั่น10 กว่าคน11คนพุ่นน่ะคนหลายแฮงเฮ็ดก็บ่ทัน
เออ
ของก็บ่ทันได้แล้วกบไปเฮ็ดหม้อซั่วไปนั่นหนูเสร็จแล้วลูก
แต่คือบ่เตรียมมาแต่บ้านนำนี่
หั่นยังก่อนจะบาด
เตรียมของมาแต่บ้านได้หั่นหอมหั่นแฮม
เอาก็หั่นไว้นี่ล่ะหั่นไว้น้อยเดียวเอง
บ่ อ๋อยังบ่คืนนั่นบ่ใกล้สิเลิกค่ะ
เออหั่นไว้ยังมาคืนอย่ามันเน่า <laughs> บ่ได้หั่นไว้หลาย ค่ะ
มาแล้วจ้ามาอุดหนุนยายหน่อยเด้อค่ะเด้อตลาดไทยยายน้อยยำแซ่บ
ปวดหันหนาวไปทั้งปวดไล่สดเบิ่งคนหลาย
ก่อนที่แหละ ถือแต่ว่าอีค่ะโอ้
น่าจะมาช่วงคนหลายๆเนาะของน้องเพียงสิเบิ่ง
เอาคนมาสิมาอยู่มายามใดหันคนเต็มคนเต็มยัน บ่แม่นที่
คนจะคึกคัก
ย่านบ้าน ว่าสิมาตั้งแต่หมู่บ้านนี่ได้ดีนะเขาบ่มาบ้านนี่ฮะมาแต่เช้าหาจะหามื้อนี้ก็เสี่ยงไว้เสี่ยงอันกันนั่นแหละ เดี๋ยวแล้วพี่น้องเอ้ยพวกนี้ อันนี้ว่ารอบที่สี่ได้หั่นเลย เติมอยู่ตลอดเนาะ โอ้ย
ผมอยู่ท่าน
เขาบอกเพิ่นอยู่ข้างในมีแต่เต็มเต็มเบิดพี่น้องเอ้ย
คุณตั้งแล้วไปไล่สดไปข้างนอกไป คนมากตั้งเทิงตรง
สิจั่งใดมันต้องมีอันนั้นพู้น
คนตั้งเทิง
มันต้องมีอันนั้นมันต้องมีขากล้องก็ได้มาขากล้อง
อะไร ก็หาถาม
ยำมาขายยำซอยยายน้อยเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้เพิ่นย้านเพิ่นเมื่อยเด้ว่าบ้านเช้ากับบ้านที่คนสิหลาย เนาะยายน้อยเนาะ อันนี้เฮ็ดมันเติมเพิ่นเติมครั้งที่สองที่สามเติมเอาเติมเอาพู้น จะขายฮอดจักโมงนี่
6 โมงเย็นจ้า
เมื่อยแฮงเนาะ เมื่อยแฮงเนาะก็เลยหยุดฮอด6 โมงเย็นจริงๆขายไปฮอดพู้นก็ได้แต่เพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่ไหวเพิ่น
ขายถึง6 โมงเย็นจ้า
ขนมหวาน ทางนี้ก็ขนมหวาน เอาไปยายแจ๊กอย่าไปหาแล้วหาอีหน่อยอยู่บ่คุมื้อนี่ก็บ่ได้ไปก็บ่ได้แวะแล้วจักเทื่อป้าไม่ได้ไปเลย
เออ อยู่ไกลๆกันกับว่าแวกันเนาะ
บ่ข้อยไปหาอยู่พ่อแจ๊กค่ะโอ้ไปแจ๊กก็ย่างไปหากันแต่ว่าบ่ได้พับข้าวกับข้าวกับน้ำมาหรอก
เอาแล้วก็สิติดป้ายข้างหน้าตัว
ป้าอิหยังกินไก่บ่เนี่ย เขาเอิ้นอิหยังเขาเอิ้นหาสบายนางบ่แม่นบ่
นี่ก่อน
เขาเอิ้นสบายบ่
เล็บมือนางค่ะ
เล็บมือนางบ่โอ้
ค่ะ
เออปลาสบายนาง
ภาษาไม่พ้นก็ตีนค่ะ
โอ้เล็บมือนาง อันนี้ยายน้อยเป็นของปลอมหรือของจริงเนี่ยฮะ
ไหนคะ
นี่นะ
อันนี้ของจริงค่ะ
กะตีนไก่ดีนี่บ่
เมน
เข้าไปจังนั้นมันคือขาวแต่
ทุกเรียบร้อย
เบ้าแล้ว
แต่ไม่เส้นรู้
นั่นแหละจ้ะย่ำข้าว
ยำวุ้นเส้นรวมมิตรค่ะ เอาเผ็ดไหมคะ ไม่ต้องเผ็ดกินนี่นะคะ ค่ะ ไม่ต้องเผ็ดกินนี่ เอา2 เม็ดไหมคะ สามแล้วกัน ตามใส่จานนะคะ ค่ะ
ลูกค้ากำลังจะยำวุ้นเส้น
เห็นแบบไล่สดออกไปข้างนอกคนมาสื่อที่กันกัน
ถ่ายคลิปใช่
เบิ้งเจ้าของ เอาไปเบิ้งลูกค้าตัว
เขาบอกว่ายังหรอกเมื่อกี้เอาตอนย่ำๆแซ่บๆเผ็ดๆนี่
ไก่ไม่ต้องลวก
ขาไก่ไม่ต้องลวกได้ยินเหรอ ขั้นตอนเอาของหยิบของใส่เนาะ ไว้ด้านเจ๊ค่ะฮะ มา10 คน20 คนเนี่ยแป๊บเดียวคนเฮ็ด ไปซ่าร้ายเพิ่นสิได้ของว่าซั่นว่าไง <laughs> โอ้น้ำกระโดดดงๆอยู่พี่น้องเอ้ยเตรียมพร้อม บ่ลวกแล้วเพิ่นว่าลวกอยู่บ่
เออลวกกระเทียมลงตัว
ใครอยากได้สูตรเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย สูตรนี้แซ่บนะคะ ยำยายน้อยแซ่บๆขายดิบขายดี แต่ว่าบ้านบ่ทนแต่เติมของจนลูกน้องอยู่นำบ่ได้เอง เดี๋ยวบ่จ้างแล้วลูกน้องก็บ่นลูกน้องก็ขี้คร้านเนาะเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดอยู่ไล่ออกซะแล้วเรื่องแล้วราวขายเองสบายใจได้ส่ำใดก็เอาเพิ่นว่า
แม่น
แม่นบ่
ถูกต้อง ส่งแล้วเนาะ
โอ้ยเสียมันหลายคลิป มันหลายคลิปหนึ่งแล้วนี่ยายน้อยจะตัดบ่เส้นมันนี่
ตัดตัว
เจ้าคือตัดเพิ่นบ่
เอาแนวมันก็เด็ดพวกเขาเจ้าตัว
บ่เออนะ เออต้องเพิ่นยำหั่นเวลาข้อยยำเพิ่นบอกอยู่มันคือบ่แซ่บคือของเพิ่นแหละเรายังบ่รู้ได้เนาะ จานละ50ใช่ไหม
60ค่ะ
60ขึ้นแล้วเหรอยายน้อย
ป้ายก็นี่ป้ายคือเก่าตัวป้าย
เออข้อยบ่ได้เบิ่งเนาะข้อยลืมเบิ่ง
ถ่ายป้ายบางทีแบบโกงป้ายงามๆ
ข้อยอยู่ก่อนข้อยอยู่แตะกี้มันบ่นแหละ
เดี๋ยวไปดูป้ายฉันเสีย
มาอีกแล้วยำได้นะมาอีกแล้วยายน้อย ใส่จานบ่นี่หรือใส่หยัง
ไม่ค่ะ
หมูยอมาส่งยายน้อย
บัวเขามาย่ำ
อ๋อมายำบ่แล้วว่าเอามาส่ง
มาส่งแค่นี้น่ะ
<laughs> แล้วว่าหมูมาส่งเหรอ
เอา
ลูกค้าได้พี่น้อง ว้าวน่ากินมากเลย
โอ้แบ่งพันคุยไม่วะ บอ โอนได้ไหมคะ
ค่ะเออ
60 บาทค่ะ
ยำมาม่าบ่ใส่พริกบ่ใส่อันนี้เด้อปลาหมึกกับหอย
ยำมาม่าบ่ใส่ปลาหมึกกับหอย
ยำมาม่า หอยมาใส่ปลาหมึกกับหอย
ว่านี่ใส่ขี้ผึ้ง
หอยอิหยังหอยแมงภู่นั่นบ่
มันจะจ้ะ
อ๋อ
ไอ้คนสั่งไว้พิเศษน่ะหมูสับอะหนูไม่ได้ปลาหมึกกับหอยคือได้แทนสนะตัว
เออ โอ้ 60 บาทค่ะ
60 บาท ตอนนี้ก็ยำหมูยอต่อ
บอ
คิวยาวบ่เอาเส้นเลย
เอานี่
โอ้เอาไว้กูสิซอยเพิ่น
สามอย่างกุ้งปลาหมึกตีนไก่ เลือกซื้อคนปุ่นเด้อ
ค่ะเพิ่นได้ๆเด้อจ้ะพี่น้อง
จ้าเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละค่ะ100 ได้ป่ะค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะได้
ให้
งั้นเอาแค่70พอจะกินปลาหมึก เอาไปบอกกันนี้แต่70รวมมีเป็น40 ก็แล้วแต่น่ะ
ช่วงนี้ช่วงเที่ยงแล้วบัดนี้คนลูกค้าก็หลายๆเด้อค่ะ
ไม่ได้ หันน่ะหันกล้องไปหาลูกค้า
แล้วตรงนี้ ก็นี่แหละ
เออหันใส่ลูกของ
บ่ได้เฒ่าแก่ก็ให้เด้ออยู่ได้เฒ่าแก่ก็ดีนี่ เฒ่าแก่ให้ดูหลายให้เพิ่นเบิ่งนี่นำจั่งตินี่
ผมก็ต้องเบิ่งออกไปเบิ่งลูกค้าหลายๆผู้ใดมาซื้อมันจะสิเบิ่งมันจังสิละ
ตายแล้วลูกค้าอัน
ได้ มันถือว่าร้านอยู่ไสตัว
แม่เอามายำวุ้นเส้นอีก
โอ้ย
ถุงนึง
ค่ะ รอแป๊บนึงจ้ะ
ตลาดไทค่ะน้อง
ร้านเจ๊น้อยยำซิ่งค่ะ
เอา
ว่ารู้จักบ่พี่เด
โฆษณาโฆษณาให้เพิ่นแหน่
้
โฆษณาให้เพิ่นแหน่
อยากจะเขาบ่ฮู้เนาะเพิ่น
โฆษณาให้เพิ่นแหน่ติล่ะ
อัน อยากออกไลฟ์สดบ่ไปเป็นดาว TikTok ตี้ไปเล่น TikTok ไง
<laughs>
แล้วที่ไปออกให้
บ่ ตอนนี้ลูกค้าก็หลายๆเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย นี่ ช่วงเที่ยงช่วงนี้พอดีช่วงพักงาน บ่ได้ซอยแล้วตอนนี้สิมาถ่ายอย่างเดียว
เบิ่งค่ะได้หลาย โอ้อันไปสิก็โตโตคนกัน
งานเด้นี่เห็นอยู่ข่อยเสื้อซิมือข่อยนี่
เดี๋ยวเอาบ่ทันบ่มีคนซอยดิมีหน่อยเจ้า
เออ
ยากนี่แต่นี่ต้องหาลูกมือ
อย่าหันหน้ามาอย่าหันหน้าเบิ่งโคตร
เอ้ามันต้องโฆษณาแม่ค้าตัวเนาะ
เบิ่งเด้บ่แม่นข่อยแนมกล้องหันมาทางนี้อยู่แต่ว่าหน้าข่อยแนมมาทางนี้นี่
เออ อีหยังบ่ให้แนมหน้าแม่ค้า เอาไปเชื่อเขามาซื้อเขามาถือร้านเนาะ
มากคือตัว
ยายน้อยยำจ้าพี่น้องเอ้ยมาอุดหนุนเพิ่นเด้อค่ะ ลูกค้าก็หลายอยู่ดอกขนาดว่า
เขาต้องเบิ่งหน้าแม่ค้านะว่าเออของแท้เป็นยังไง บ่ได้เด้
โฆษณาให้เราต่อเจ้าน่ะนะ
เออ ต้องให้เห็นหน้าแม่ค้านะ
แม่นแต่ว่าเขาจังสิจื้อหน้าเนาะ
เออต้องเห็นหน้าแม่ค้านะเพราะงั้นบ่แม่นของแท้นี่ต้องมาร้านนี่ต้องเจอหน้าแม่ค้าแบบนี้เด้
เออ แม่น จักหน่อยสิว่ายำมันมีหลายด้านนะยายน้อย ยำมีหลายด้าน
หน่อยก็มีหลายหน่อยเด้อเป็นหน่อยเดียวเด้อบอก
บายบายหันหน้าอันหันหน้ากล้องใส่อันลูกค้าบายบายเขาสิไปตามหาลูกค้าอยู่ไสสิมาถามหาร้านยำเจ้าหา ไปจัง อันนี้
หอย
เพิ่นสั่งไว้เนาะพี่น้องเขาเพิ่นสั่งไว้
ที่ข้ากับหอยบ่ล่ะ
เพิ่นบ่อยากมารอคิวเนาะบ่อยากมารอคิว
เราต้องสารบอกว่าสอง
ละ ไอ้หยังเกาะ ไอ้หยังคะยายน้อยคันว่าไว้เรียกนะเรียกนะเข้าไปเป็นลูกมือเด้อ
เออ
เออ
ไอ้โซ่ตัวละ
ช่วงเที่ยงคนหลายนะเต็มเบิดบ่มีหม้องนั่งแน่ยายน้อยแถวน่ะฮะ ยำบ่หวั่นยำบ่ไหวพี่น้องเอ้ยยำบ่ได้อยู่บ่ได้เซาตั้งแต่เช้าพู้น ของก็เติมขึ้นเรื่อยๆของก็เติมขึ้นเรื่อย จังว่าลูกน้องอยู่นำบ่ได้หั้นแหละ
กับเขา เดี๋ยวกินกับเขาอ่ะ
จ้าเป็นกับแก้มก็ได้จ้าเจ้ามีปัญหาข่อยบ่
เออนั่น
โอ้เนี่ย
แล้วบ่กินกับข้าวเด้ไปกินกับแก้มได้บ่
นั่นนั่นนั่น ลูกค้า ลูกค้ากับอันแม่ค้าแล้วสิได้ ลูกค้ากับแม่ค้าสิได้เถียงกันได้เด้อ
บ่เมื่อวานมันก็บ่เมื่อวานก็กินแล้ว มื้อนี้มันไปกินอีกเนี่ย
แล้วเป็นหยังกินอีกกินแล้วกินแล้วกินอีกกินบ่ได้บ่เอ้ากินบ่อยก็บ่ได้อีกแม่ค้าร้านนี้แหม
บ่ได้
เออเพิ่นเมื่อยเฮ็ดบ่จัก ย้านเมื่อยยำหา เบิดบ่บักพริกนี่เต็มนี่เนี่ย
เบิดเนี่ย
ป๊าดที่โทเบิดเสย สุดยอดสุดยอด ใครอยากกินยำแซ่บมาร้านนี้หน่อยเด้อ พริกพุ่นนะคือใส่หลายป๊าด
โอเคมันคือกัน อย่าง
ลงแน่ลงค่ายเนาะพริกเนาะ
อืม
วุ้นเส้น เส้นแก้วตัวนี้
หนูก็บอกพี่แม็กว่าอร่อยแต่ว่าไม่เคยได้มากินที่
แซ่บๆนัวๆตอนนี้กำลังตักเครื่องใส่สิไปยำแล้วบาดนี้ยำหยังอีกยายน้อยยำวุ้นเส้นบ่
ยำหมูเจ
ยำวุ้นเส้น
มาม่าบ่คือกัน
ยำมาม่านำบ่
อืม
อ๋อ
บ่ใส่พริก ไม่ใส่หอยกับปลาหมึก
เจ๊การ ของเพิ่นเฮ็ดเนาะโอน บ่มีไผเทียบได้เด้อนี่ความไวคันเพิ่นตั้งใจคันลูกค้าเข้าหลายๆเพิ่นก็สิว่าไวๆเด้อค่ะ
อร่อย เป็นนะ
โชว์ฝีมือไวๆโลดเจ๊น้อย
ไม่กินไม่กินไม่รู้เป็นแล้ว
มื้ออื่นวันอาทิตย์เนาะปกติจะหยุดวันอาทิตย์บ่แม่นบ่
บ่แล้วแต่สิหยุดผม
อ๋อ
มื้อใดฉันก็หยุดมื้อนั้นล่ะ
9 นาที ว้าวน่ากิน ตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย ใส่ถุงบ่นี่ มาลองเอาเด้อจ้ะพี่น้องคันไผอยากรู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บต้องมาลองให้ดู มาลองให้รู้เลยโดดยำยายน้อยตลาดไท
เราก็ไม่เห็นหน้าเลยค่ะ
เอาตอนนี้ก็ตีเด่นตอนนี้ก็เอาก็ไม่ค่าเห็นหน้าอยู่ตลอดอยู่เพิ่นแฮงเว้าว่าอย่าเห็นหน้าแม่ค้าหลายแต่ก็ว่าถ่ายเห็นหน้าแม่ค้าแต่ว่า
จะหาเยี่ยมเลยค่ะ
<laughs> ถ่ายเอายะ
บ่ต้องให้เห็นหน้าผมบ่มาก็คนเห็นหน้า ไม่กล้าเจ็บโต
ได้ไหมอ่ะ
ได้แล้วหนึ่งเจ้า
พอหมอนี่แล้ว เดี๋ยวเช็ดให้
ขั้นต่อไปยำหยังบัดนี้ยำมาม่าเนาะ
ยำมาม่าบ่
บ่พริก
ปลาหมึกกับหอยบ่บักพริก
เออ
แม่น
ต่อไปยำมาม่าพี่น้องเบิ่งต่อไปขั้นตอนการยำมาม่า เอามาม่าลงน้ำก่อนนะ <laughs> ลงน้ำร้อน พักลงต่อไป
ลงน้ำร้อนค่ะ
ลงน้ำร้อนๆแล้วก็ฝักกะหล่ำบ้านเฮาเอิ้นผักซูเด้อ ทางนี้เขาเอิ้นกะหล่ำทางบ้านเฮาเอิ้นผักซู ซู ต่อไปก็สิเอา
บ่ยิ้มหมูว่าที่ไปซื้ออยู่หมู่ว่า
ใช้หลายๆเนี่ยได้จุดอ่ะ
เอาไว้คักขนาด
ก็อยากกินทุกมื้อแล้ว
ใช้หลายแล้วแด
เออ
จะกินทุกมื้อพุ่นว่ะ
ในจุดก็ต้องให้หลายๆนี่ได้จุดอ่ะ
โอ้ยหลายเลยเนี่ย หาไผเทียบเทียมบ่ได้แล้วร้านนี้
อ๋อเนาะเออนี่ค่ะเข้าข้างไม่ค่าอยู่ตัวนี้ ร้ายอยู่ร้ายจริงๆ อันนี้บ่ใส่ฟรี
ร้านอื่นนั่น จี๊ดเดียวร้านนี้น้อยผู้เดียวหลายหลาย
แม่นอยู่แม่นอยู่นิดหน่อยก็เสื้อเจ้าตัวนี้
กลับบ้านเราเนี่ยพ่ออยู่กับที่พ่อ
เออ
เป็นลายอีหลีร้านนี่เด้อพี่
คิดอยากทำอยู่แต่ว่า
กินจนอิ่มแล้วนะ
ไกลโหดมากว่าหอด
ตอนนี้ขั้นตอนยำมาม่าต่อไป ยำมาม่าแล้วก็สิยำอิหยังเขาเนาะเส้นอิหยังเนาะเขาเอิ้น
เส้นแก้วเบิดแล้วโก
แก้วเส้นบ่
ฮะ
เอออันนี้เส้นหยังขนมอีกแล้ว
เส้นแก้วเขาเรียกเส้นแก้ว
เส้นแก้วเออ ข้อยมายามใดข้อยก็สิกินของเพิ่นเด้อเด้อหยิบกินหยิบกินเพื่อกลับก็เบิดหลายเส้นเติบอยู่ <laughs> เขาบ่ได้ลวกบ่เนาะ
โอ้จ้ำสด
ข้อยเคยกินอยู่
ลวกก็ได้ผู้ใดอยากลวกก็ลวก
อ๋อ
เอาแบบนี้
อื ม ตอนยำมาม่า บ่ได้ใส่เอาเอี่ยมเด้อเด้อใส่เอาหม้อยำแล้วบัดนี้
นี่
คุณยายใส่เอาเอี่ยมอีหลีแล้วเบิ่งอยู่
จะไปทางเอาเหยียบ
ใช่เอาไปเยี่ยมไม่กล้าเว้ย
โอ้ยอันนี้มันบ่สีสันมันบ่มีค่อยสิมีสีสันเพราะว่ามันบ่ได้ใส่พริกเนาะ
ปวดโค้ง
บ่ใส่พริก
งงมึงค่ะ
อ๋อลูกค้าก็รอคิวของลูกค้าเด้อพี่น้องพู้น หลายอยู่ เอาอะไรคะ
เอายำอะไรเหรอคะ
เอายำวุ้นเส้นนะคะไม่เอาถั่วลิสงโรยหน้านะคะ
ไม่มีถั่วลิสงค่ะอันนั้นป้ายค่ะป้าย
อ๋อ
ดูสวยงามดูเลยค่ะ
เอา
เอฟเฟกต์ให้มันสวยงาม
รอตก ตกเอายำวุ้นเส้นรวมอะจ้ะ
ค่ะ
ยำวุ้นเส้นรวมมิตร
ค่ะเอาเผ็ดไหมคะ เอาทั้งสองถุงเลยใช่ไหม
บ่ได้พักได้ไหมคะบัดนี้
เป็นจานหรือใส่ถ้วยพลาสติกอะ
จาน
เอาทั้งสองหรือเอาอันเดียวคะ
เอา เอาได้ค่ะเอาสองจาน
เอาสองใส่นี่นะคะหรือใส่จานเป็นจานเนี่ยโอเคค่ะ
ใส่จานนะทานนี่ค่ะ
ค่ะทั้งสองอันเลยนะคะเผ็ดกลางทั้งสอง จานเลย
ใส่จานทั้งสอง ยำวุ้นเส้นรวม สองเลยนะ
ทำทีละจานหรือว่าพร้อมกันคะ
นี่ละจานค่ะ
อ๋อเพราะว่าของหนูไม่เอาเนี้ย
ก็เป็นยำทะเลค่ะถ้าเป็นพวกทะเลนี่ 70 บาทค่ะถ้ารวมนี่นะ60ค่ะ
เอาแค่โซนนี้ อ่าเอาทะเลแล้วกัน
อืม
ค่ะอันนึงเอารวมนะคะค่ะค่ะอันนึงเอาเป็นของทะเล
ยำวุ้นเส้นทะเล
รวมทะเลนะคะ อีกหนึ่งรวมมิตร เอารวมมิตรก่อนนะคะ
ค่ะ
หยิบเห็ดหยิบ
รวมมิตรคือทุกอย่าง ไม่ได้ค่ะ
ไม่อยากทำงานจะบอกว่าเอาหยุดไม่ได้
อันนี้คือยำวุ้นเส้น อุ๊ย ยำรวมมิตรเด้อจ้ะพี่น้อง ยำรวมมิตร ไปยำทะเล ยำทะเลวุ้นเส้น อันนี้ยำรวมมิตรวุ้นเส้น บางอย่างนี่ก็ส่วนประมาณแบบ ปกติเพิ่นสิกินอัน ยำรวม หยังวะ ยำวุ้นเส้นได้แน่
แล้วถามคุณพิมพ์ได้ป่ะจะหนู
1 นาที ยุบวุ้นเส้นใส่ลงไปในหม้อเลยพี่น้อง ทีเด็ดของแม่ค้า รวดเร็วทันใจ เพิ่นคล่องแล้วเนาะ เพิ่นขายยำวุ้นเส้นจนรวยนะ ในบ้านนางบางยายมันจะสอนว่าสิ <laughs> มาหาเองว่าสิว่า ก็แม่นแต่ว่ายายน้อยเนาะ ขาย
ค่ะได้ด้วยค่ะ
บุญ ได้รวย แต่ว่าเกือบรวยก็ซ้ำมารวยบ้านก็ได้อีกแหละ ลูกก็จบแล้วย้อนขายวุ้นเส้นนี่แหละ ย้อนขายยำวุ้นเส้น มาอีกแล้ว ลูกค้ามาอีกแล้ว แม่นบ่ นี่ใส่จานทานนี่ค่ะ
สองหม้อค่ะ
เมื่อยได้บัดนี้ หลายหม้อหลายหลาย ต่อคิว เขียนบิลต่อ นี่จาน แล้วก็ใส่จานทานนี่เนาะ
นี่ค่ะ 70 บาท เอาไปก่อน
ของหนูสแกนอยู่นี่ลูก
โอ้ย นี่ค่ะ บ่ม่วนม่วนเด้อจ้ะพี่น้อง
เป็นเศรษฐีแล้วค่ะ
อันนี้ยำหมูด้นเนาะ ต่อไปเนาะ เดี๋ยวเบิ่งสิเบิ่งยำหมูด้น บ่เคยเห็นยำหมูด้นเด้อ คือสิเต็มจานเลยเด้อเนาะ อยู่นะ
จานพ่อละ
อ๋อ อ๋อ 90 บาท
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้
หึ
ได้ ได้
บ่ 90 บาท สิล้นจาน 100 มันสิบ่เหลือจานบ่บัดนี้ เบิ่งเด้อพี่น้อง ยำหมูด้น หมูล้นจาน บัดนี้ 100 ก็สิกลายเป็นหมูเหลือจานเด้อบัดนี้ มันหลายหลาย รอดู เอายายน้อย ของไผคือบ่ทันได้มีคนมาเอา มันบ่อืดบ่ได้บ่เฮ้ย ฮะ ตาย มันสิอืดเดี๋ยวนี้นี่ แตงเหิงเด้อ อันนี้มันก็สิบ่แซ่บแล้วบัดนี้ เดี๋ยว
ที่เท่าไหร่คะเนี่ย 14,000 ค่ะ โอ้ ต่อเดือน
หมื่น
ขายได้ 140,000 ไหมคะเนี่ย
ประมาณนั้นแหละ เดือนนั้นน่ะ
แต่ต้องขายได้140,000ใช่ไหม 24 จะกำไร 24 ชั่วโมงหรือเปล่า
14,000 14,000ว่ายายน้อย
แพงมาก
อา
14,000เบ็ดเสร็จ 14,000
อ๋อ
แล้วขายได้ต่อเดือนเท่าไหร่คุณพี่
ฮะ อันนี้ต่อเดือนได้แต่14,000ต่อเดือน
ไม่แล้วขายได้เท่าไหร่
แล้วแต่
กำไรไหม
มันก็ไม่ได้หรอกเอง
ค่าที่มันแพงจัง
กำไรน้อยเหรอ
ให้กำไรน้อย
กำไรได้อยู่แต่ว่ามันน้อยเนาะ
ได้อยู่แต่มันที่
น้อยแพง
ค่าที่กินหมด ได้เราได้นิดเดียว
อยู่ฝั่งนั้นก็20,000เดือน
ถ้าจะพูดให้ฟัง แต่ล็อกนี้เข้ากันนะลูก
อ๋อ
อ๋อล็อกที่มุมลูกค้าเยอะ
แล้วเนี่ยพวกข้างหน้ามันจะแพงกว่า อันนี้มันอยู่ด้านหลัง
มันถูกว่ายายน้อย
คือด้านหลังเนี่ยคือ
อ๋อข้างหลังหั้นข้างหน้า
ข้างหน้า 30,000 30,000 20,000 16,000 17,000 18,000อันนี้16,000
ข้างหน้าคนบ่ค่อยย่างหลายซ้ำอะ อ๋อแต่ว่าคนบ่ค่อยย่างในทางดอกข้อยว่า
สองล็อก เออ
เนาะ
ข้างหลังก็จะไปยัง
16,000ก็ 20,000 30,000
ไม่ล็อกก็เสียเท่าไหร่ลูกสองล็อก
แต่เขาขายของแพงนะ ร้านเนี้ย
ร้านไหน
แต่กับข้าวเขาก็อร่อย
เหรอ
แต่ว่าเขาจะให้น้อยกว่าร้านนู้น
อืม
เข้าไปในบ้านแล้วป้าไม่บอก
เขามาจากอตกไง
มันก็พอๆกันแหละกับข้าวมันก็พอๆกันนั่นแหละ แล้วแต่จากกินไหนเนี่ย
ต่อไปยำหมูด้นล้นจานจ้ะพี่น้องล้นจานล้นล้นเลยล้นจนพูนจนปุโลดนะ ยกขึ้นมาให้ข้อยเบิ่งนำแหน่เด้อเอาอะไรคะ
ฉันจะกินเบิดบัวบัดนี้
เอายำวุ้นเส้นทะเลครับ
ยำวุ้นเส้นทะเลเจ๊
จ้าจะไปได้หนูผม
โอเคค่ะถ้าจำไม่ได้ได้ออกเลย
ผมมา
โอเคค่ะใส่จานหรือใส่ถุงคะ ใส่จานจ้ะโอเค ยำวุ้นเส้นทะเลใส่จาน
อุ้ย ลูกนี่
ไป
ลูกแกมันหล่นเด้อลูก
นี่เนาะยำหมูล้น
ดีดี
หกหมดแล้วหกหมดแล้ว
เนาะ <laughs> เขาบอกว่าเขาบอกว่าอยู่เจ๊น้อยหมูล้นหมูล้นมากกว่าเส้นเองคอยเดี๋ยวดูเส้นเอง
โอ้ ย ผม เสร็จไหม โอ้ยค่ะ
ไปเลยค่ะ โอ้ยล้นล้นล้นจานดีๆ
น้ำไม่ไหลเลยจ้ะ ดีดีลูกขอบคุณครับ
ต่อไปยำทะเลยำทะเลวุ้นเส้น มันเหี่ยใส่จานอันนี้จะได้ทันเจ๊น้อย เหี่ยใส่มะเขือเทศมันเหี่ยของในผงกระยามันเด้อ
ก็สร้างว่าหลวงผมเคยล่างเอาก็ได้
เออ
หันออกมานี่
เออหันเข้าหันเข้าหันเข้าบ่บ่ทางแห้งเปื้อนกว่าซ้ำ
หันเขา
ทำความสะอาดหน้าร้านเพราะว่าเพิ่นให้เรามาเป็นคนทำความสะอาดหน้าร้านเพิ่นบ่ได้ให้เราไปอยู่วุ่นวายกับเพิ่นอยู่หั้นเนาะ
ผม เพราะว่าอะไรนึงตัวใดวะ
เบ้ามา
ตัวไปเอาจานอยู่บางหันได้วะ
หม้องใด
ตัวมาล้างจานข้างใน
ไปเอา
ว่าจานแน่บางสีตั้งนึงบางสี
อ๋อ ตั้งหนึ่งบ่
ตั้งกับซอสบางสี
โอเค
คงจะเอาให้ร้านเจ๊น้อยบางสี
อยู่หม้องใด
ไม่แน่มองล้างจานเห็นบ่
อ๋อโอเคโอเคเจ๊สั่งไปเอาจานเนาะไปเอาจานก่อน โอ้หม้องเพิ่นเอาจานมันสิอยู่หม้องนี้เนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวปิดก่อนย้านเพิ่นว่าเนาะ เขาไปยกจานมาพี่น้องข้อยย้านมันแตกเพิ่นว่ามันบ่แตกแล้วนี่เดี๋ยวข้อยสิเก็บให้เพิ่นก่อนใส่แยกบ่ เดี๋ยวเมี้ยนจานให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นให้ก่อน
จากกระบ้างของเก่าได้อัน
โอเคโอเคข้อยสิวางโทรศัพท์ไว้จั่งใดเด้อบัดนี้
แน่
อาจารย์ เอาสอนใส่เพิ่นเด้อบริการให้เพิ่นก่อนเด้อเพิ่นสิให้เนาะเพิ่นสิถูกใจเดะ ให้เด้อนี่ยายนี่ โอเค เต็มแล้ว จานเพิ่นก็บอกให้วาง ไว้ข้างในไว้ยายน้อย เปลี่ยนจานให้เพิ่น สิให้ข้อยยกข้อยย้านมันแตก ยายน้อยอยู่หม้องนั้นหม้องอันนั้นเขาล้างจานหา คนเราไปรับไปสมัครก็ได้บ่ สมัครล้างจานนี่นะมันเป็นตาม่วนเฮ้ยคงสิบ่เมื่อยนะล้างจานอย่างเดียวค่ะ นะมีหน้าที่ ล้างจานอย่างเดียวข้อยว่ามันคงสิบ่เมื่อยนะ เขาก็รับสมัครคนอยู่บ่
รับ
โอ้บ่
15,000
โอ้บ่คือบ่บอกข้อยนี่ เอาอีหลีเด้อนี่ เขาก็รับเด้เขาก็มาสมัครอยู่ไสเขาไปสมัครอยู่ไส ข้อยสิหนีจากยำ
ไม่เผ็ด นิดเดียว อันนี้ทะเลใส่จานบอกผม
เทใส่จานค่ะเดี๋ยวมาเอาเพิ่นบ่า ของผู้ใดคือเคยเห็นหน้าอยู่ได้หันยายน้อยแม่นบ่
ยังไงด้วยผม
ข้อยว่าข้อยคือเคยเห็นหน้าอยู่ อยู่ร้านคืออันเจ้าของตึกอันยายอ่อนนี่ แล้วไปไสล่ะก็ยัง
70 บาทนะหนู
70 บาทค่ะ ยำทะเลรวมมิตรจ้ะพี่น้อง ความบะแซวอีกได้โดน
ทะเลเจ็ดสี นี่รวมมิตรไม่เผ็ดมากเอาพริกน้ำไม่เดียว ค่ะ